ตกตะลึงในความสวยของหนู
ได้ ได้อ่ะ ประมาณนี้นะ ขอมาร์ค
เหมือนนกแก้วเลย
ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร
พี่เป้หนูจะไม่ชวนพี่เป้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือคือแบบ
จีคนดูพี่อ่ะบอกว่าหน้าช้ำหมดแล้วคนดูพี่อ่ะ
จริงเหรออยากทำจริงเปล่า
คนดูไม่ใช่พี่ อย่ามายุ่งกับหน้าฉัน
อยากไปอยากไปซื้อ
ไม่อยู่อะไรนะ
พี่เชิญอะไร
น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
ทำไมอ่ะไปทำอะไร พี่เลยอ่ะพี่เคยเห็นเคยเห็นหมาที่วางไว้ตรงนี้ป่ะไม่ใช่ที่มันกระดูกอ่ะ
ที่จริงเราบอกว่า
ไม่ฟังก่อนไม่ใช่ ฟังฟังให้จบก่อนที่มันเป็นคีบคีบคีบ
ก็หมาไง
ไม่ใช่หมายถึงของเล่น
หมา
ก็ของเล่น
ก็ของเล่นแต่เป็นหมาไง
ของเล่นเห็นป่ะจะคีบกระดูกหรือจะคีบกระดูก
เบาๆเขาบอกให้เบาๆจีจีเขาบอกให้พูดเบาๆได้ยินปะ
ลุกเราดูเหมือนเด็กเล่นเกมอ่ะ
โอ้โห
พี่เนี่ยได้อยู่แต่ว่า
โอ้กล้าถามเนอะ
น้องฟอนหิวกันทุกคนก็หิวตาม
แล้วก็วิ่งแล้วก็ไปส่องตาปลาว่าใครมาวะ
ตาปลานี่ที่อยู่ตรงเท้าเจ็บๆปะ
นี่ฉันได้ยินอะไรผิดไปหรือเปล่า
ตาแมว
ก็ไลฟ์กับเนยไปก่อนนะคะ
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
ขอโทษ ไลฟ์กับเนยไปก่อนนะคะ หมายความว่าไงคะ
ไลฟ์กับเนยไปก่อนออนจะราเมน
ก็มาเจอกับเนยซังนะคะ
ยังพบอีกคนหนึ่งไม่ได้เพราะหน้าไม่พอ
ใช่
เองราเมงอร่อยมาก
จริงเหรออันนี้ราเมงอะไรอ่ะ
อยากกิน ไม่รู้เองซดน้ำก่อนค่าให้
ไม่ค่อย
คือข้าอยากกินแบบ
ไม่ค่อยอยากถามอะไรเราไหมเราไม่รู้จะพูดอะไรนี่
นี่เอง
ถามถามเข้ามาเร็วเราจะตอบ
แว้นมาจากแดนไกล
คุณหมีคิดถึง
อุ้ย
ทุกคน
หมายถึง
เขาเขาพิมพ์มาอ๋อคิดถึงค่ะ
นึกว่าเนยพูด
เนยพูด เนยพูดนะ เออ ตลกอ่ะ
แล้วตอนนี้น้องๆแต่ละคนเนี่ยมีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้าง พี่อยากจะรู้กันหน่อย
และนี่กำลังจะออกด้วยใช่ไหมคะ
ออกอะไรคะ
ภาพยนตร์ค่ะภาพยนตร์
ใจหายวูบ
กำลังจะออกผลงาน
แล้วนี่ก็กำลังจะออกด้วยใช่ไหมคะออกอะไรคะหนู
เสียเวลาแต่เสียเวลาออกอย่างนี้ต้องลาออก
ชงแมลงนี่จะหาอะไรที่ออกข่าวแล้ววะ
ดิฉันนางสาวแล้ว
เราจะออกผลงานใช่ไหมคะ
ถ้าเปรียบรีนะนี่นะครับเหมือนผลไม้สักชิ้นหนึ่งสักอย่างหนึ่งจะเปรียบรีนะเป็นผลไม้ชนิดไหน เพราะอะไรอ่ะน้องแองเจิลบ้างแองเจิล
พี่ลีนะของเราเหมาะกับสตรอเบอรี่ค่ะ
ฉันได้ยินอะไรผิดไปหรือเปล่า
เฮ้ย เพราะว่าพี่นะเป็นคนหวานซ่อนเปรี้ยว
โอ้
ความจริงแล้วอ่ะพี่ลีนะถึงจะดูเป็นแบบว่าคนเรียบร้อยแต่ความจริงแล้วพี่นะแซ่บมาก
ทีมงานสะดุ้งหมดเลยเมื่อกี้
ทีมงานมีอาการตาตื่นเบาๆนะฮะแล้วก็มีอาการเลิกลักนะฮะ
พี่ลีนะชอบกินสตรอเบอรี่หนูรู้ ใช่
ส่งการบ้านเช้านี้ เอาต้นไม้กลับเข้าห้อง ต้นไม้เช็ค
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ เออทำไมเป็นเรานะอ้าว
ตื่นสายวันสุดท้าย
พี่มิตร พี่ออง ไอ เชียโป
เกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร ทั้งที่จริงข้างใน